โอ้ โอเค ตะกี้น้องนะ ไลค์เกยนอนนะ อืม แต่คงตรงนี่ จึงเจอ คงปอดจีตรงนี้เนี่ย อืม นี่ ตะกี้น้องจี ไลค์เกียร์นะยังนะ จงตัวตัวเนาะนะ อืม โอเคมื้อเช้านี้เนาะได้เลยเนาะนี่ อันนี้มาเฝ้าได้สามสี่มื้อเลย บ่เห็นฮอดก้นมันเลยเนาะ เฮายิงไปเท่านึงแล้วเนาะอันนี้เนาะต่อไปอีกช่องเลย โอนได้นะเดี๋ยวชิมาเต้นเดี๋ยวยา ถอดตาเนาะนะเดี๋ยวตัวลูกซ้อนซินะ มีแต่ยิงลูกซ้อนได้มัน ว่าโดนเนาะมันยิงไกลเนาะ อันนี้ใส่ลูกของเทใส่เลยมัน ยังปีดนี่ ข้างๆนี่มา ใส่ลูกเจ็กซิกใส่เนาะนี่นะ มันต่อมันด้วยนี่นะ อืม อันนี้มันต่อมัน เล่นแต่เล่นว่าเด้อนี่นะ มาแล้วเช้านี่นะ เต็นท์หนึ่งเด้อ มันนอนอยู่ ฟาดไปพุ่นเนาะ ถึงที่แล้ว ยิงเลยก็ล่วนลงมานี่เลย นี่นะ มีตัวแม่ตัวหนึ่งอยู่ข้างๆอีก ตัวแม่มันก็ไปละตัวแม่นะบินไปละ อยู่สวงนี่มายินมาเด้ออยู่สวง สวนอ้อยตัวนี้นะ อันนี้ประมาณอยู่อัน สิบห้าเมตรเด้ออันนี้นะสิบห้าเมตร ประมาณนี้เนาะ มันมีกอไผ่กออย่างนี้หลายแท้ อ่านว่าจะบ่ยิงนะแต่ว่า มันจำเป็นได้เห็นแล้วนี่นะ เสานี่เนาะเต็มหนึ่งเนาะ เป็นต่ออีกครับต่อมัน แหลมคมเลยนี่นะ ตอนมันโอ้กดตึงใจตา เบิ่งหัวเบิ่งหอนมัน หนึ่งสองสาม เป็นตัวอีนะตัวนั้น อีใจตา ตัวนั้นอย่าอีใจนะ แค่โตจะ โตชัดตีเนาะ เป็นตอนมันเนาะอืม